ในทางพุทธศาสนา มีเหตุการณ์บางอย่างที่เราเรียกว่าสิ่งที่เกินกว่าจะหยั่งรู้ได้ด้วยความคิดครับ เป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่วิทยาศาสตร์ในปัจจุบันอาจยังหาคำอธิบายไม่ได้ และผมเองก็มีเรื่องหนึ่งที่ประสบมากับตัวเอง ที่ยืนยันถึงความจริงในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีครับ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรหรือคะ
เป็นเรื่องราวที่พระโพธิสัตว์กวนอิมทรงแสดงปาฏิหาริย์ช่วยเหลือผู้คนกลางมหาสมุทรแปซิฟิก ใกล้กับท่าเรือวิกตอเรีย ประเทศแคนาดาครับ ผมได้รู้จักเรื่องนี้ครั้งแรกเมื่อ 30 กว่าปีก่อน สมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ที่ฮ่องกง
ตอนนั้นมีฆราวาสท่านหนึ่งชื่อคุณเซี่ยเจียเป่า ท่านนำบทความจากหนังสือพิมพ์เก่าฉบับเป็นหนังสือพิมพ์ไคผิงเรื่อเป่าที่ตีพิมพ์ตั้งแต่ช่วงปีคศ 1920 ตัดเก็บไว้เป็นอย่างดี
ในนั้นบันทึกเรื่องราวของเรือโดยสารลำหนึ่งที่เดินทางจากเซี่ยงไฮ้มุ่งหน้าสู่แคนาดาครับ ผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นแรงงานชาวจีนครับ เมื่อเรือเดินทางมาเกือบจะถึงฝั่ง เหลืออีกเพียงวันเดียวเท่านั้น หายนะก็บังเกิด
เกิดพายุหรือคะ
ครับ จู่ๆก็เกิดพายุรุนแรง คลื่นยักษ์โหมกระหน่ำเข้าใส่เรืออย่างบ้าคลั่ง นานถึง2 ชั่วโมงเต็ม จนน้ำท่วมดาดฟ้าเรือ ผู้คนตื่นตระหนก หมดสติไปก็มาก แม้แต่กัปตันเรือผู้ช่ำชองก็ยังหมดปัญญาที่จะควบคุมเรือได้
สถานการณ์คงจะเลวร้ายมากเลยนะคะ
เลวร้ายถึงขีดสุดครับ แต่ท่ามกลางความโกลาหลนั่นเอง มีหญิงชาวจีนคนหนึ่ง คุกเข่าลงบนดาดฟ้าเรือที่โคลงเคลงไปมา เธอพนมมือขึ้นแล้วเปล่งเสียงสวดพระนามนโมกวนซีอิมผูสักซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา
แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น
ใช่ครับ ในทันใดนั้น ทางด้านซ้ายของเรือ ปรากฏปลาวาฬยักษ์สีดำตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำมันใหญ่โตมโหฬารสูงกว่าตัวเรือซะอีก และในเวลาเดียวกัน ทางด้านขวาก็ปรากฏปลาวาฬยักษ์สีขาวขนาดมหึมาไม่แพ้กัน
ปลาวาฬยักษ์สองตัวมาช่วยเรือไว้หรือคะ
ใช่ครับ วาฬทั้งสองทำหน้าที่ประหนึ่งเทพผู้พิทักษ์เข้ามาขนาบข้างเรือไว้ ปกป้องเรือจากคลื่นยักษ์ที่ถาโถมเข้ามาทำให้เรือกลับมาทรงตัวและแล่นต่อไปได้ กัปตันเรือและทุกคนบนเรือต่างมองภาพนั้นด้วยความตะลึง
น่าอัศจรรย์ใจจริงๆค่ะ แล้วเรือก็เข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยใช่ไหมคะ
วานเทวะทั้งสองได้คุ้มครองเรือจนกระทั่งเข้าสู่ท่าเรือวิกตอเรียโดยสวัสดิภาพ และเมื่อพายุสงบลง วาฬทั้งสองก็ค่อยๆดำดิ่งหายไปในท้องทะเล เรื่องราวจากหนังสือพิมพ์จบลงตรงนี้ครับ
แค่ได้ฟังจากบันทึกก็รู้สึกซาบซึ้งใจมากแล้วค่ะ
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ เวลาผ่านไปอีก10 กว่าปี ผมได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองแวนคูเวอร์ และได้พบกับชายชราคนหนึ่งชื่อคุณลุงหยาง อายุ 80 กว่าแล้วครับ วันหนึ่งในการพูดคุยกัน ท่านได้เล่าถึงประสบการณ์ในอดีตที่ท่านไม่วันลืม คือเหตุการณ์เรือเจอพายุ และมีวาฬสองตัวมาช่วยไว้ที่ท่าเรือวิกตอเรีย ซึ่งตรงกับที่ผมเคยอ่านจากหนังสือพิมพ์เก่าฉบับนั้นทุกประการ
อย่าบอกนะคะว่า
ครับ คุณลุงหยางก็คือหนึ่งในผู้โดยสารชาวจีนที่อยู่บนเรือลำนั้นในวันเกิดเหตุ ท่านเห็นปาฏิหาริย์ทั้งหมดด้วยตาของท่านเอง
โอ้โห หมายความว่าท่านได้เจอประจักษ์พยานตัวจริงที่เห็นเหตุการณ์นั้นด้วยตาของตัวเองเลย ขนลุกเลยค่ะ
วินาทีนั้นผมรู้สึกตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ มันทำให้ผมเชื่อมั่นอย่างสนิทใจในบทสวดจากสัทธรรมปุณฑริกสูตรที่ว่า หากผู้ใดตกอยู่ในอันตรายแล้ว เปล่งพระนามพระโพธิสัตว์กวนอิมด้วยใจจริง พระองค์จะทรงสดับเสียงและมาโปรดให้พ้นทุกข์ภัยนั้นเสมอ
เป็นเรื่องจริงที่พิสูจน์ได้ และเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่แผ่ไพศาลไปทั่วหนแห่งจริงๆนะคะ ไม่ว่าเชื้อชาติหรือศาสนาใดก็ตาม